ซึ่งตอนนั้นเห็นบอกว่าถอดใจเนี่ยความรักครั้งก่อนมันจบไม่ค่อยดีอะค่ะ
จริงๆควรสัมภาษณ์เขา เขาแซ่บกว่าจ๋าเยอะ
ค่อน คือเปิ้ลเนี่ยค่อนข้างมีฮอมีแฟนมาตลอดใช่ค่อนข้างแบบว่ามีความเจ้าชู้หน่อยโดยนิสัยเราเองแล้วก็เป็นคนเลือกคนลักษณะนี้มาเองด้วยแหละเริ่มเบื่อแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ย ไม่ได้ต้องการหาละเราก็ใช้ชีวิตเราได้เหมือนกัน
เดินเข้ามา
ครับ
แล้วเจอคนคนนี้รู้สึกยังไงตอนนั้น
เล่าเหตุการณ์ก่อนการเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะมัน งงดีมะ
งงก็นั่งกันแบบนั่งเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยครับนั่งเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็มีน้องมีแม่มีนกแต่เปิ้ลเปิ้ลรู้จักแม่คนเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าฮะแล้วก็
รู้จักอยู่แล้วหรือเปล่าหรือแค่รู้จักรู้จัก
ไม่รู้จักรู้จักอยู่ในทีวี
รู้จักว่าเขาเป็นใคร
อ่ารู้จักว่านี่คือ
ใช่
ค่ะ
กะละแมนะ
ใช่ใช่ครับ
รู้สึกอะไรเป็นพิเศษอะไรแบบนี้
เพราะว่าเดินคำถามเดียวกันว่าชอบใครชอบใคร
เพราะ
อืม
ใช่ครับแล้วมันก็
แล้วแล้วตอนถามคือเขาเขาเขาก็ถามคำถามนี้
ไม่ไม่ก็อย่างนี้ก็งี้หน่อย
อ่า
เออก็สังเกตสักพักหนึ่งว่าเป็นคนปกติที่สุดครับ
เฮ้ยแล้วแม่กับนกอะ
ไม่ปกติสิ
เป็นข้อดีไหมนะว่าฉันเลือกเธอเพราะเธอดูปกติสุด เธอ
และและต่อให้ตอนนี้นกศิครินกับกะละแมดูอยู่อ่ะเขาก็ไม่โกรธนะเพราะ
ไม่โกรธนี่
ไม่ก็
เขาจะพยักหน้าว่า
เขาเพื่อนกัน
สนิท
มัน
เขารักกัน
ใช่
ก็จริงแหละ
มากเขารักกันมากเขารักกันมากเขารักกันมาก
ใช่
เมื่อเขาถามก็ตอบเท่านั้นแหละหรือว่าจริงๆแล้วคือปิ๊ง
ใช่ วันนั้นคุยกันเยอะอยู่เองครับนั่งคุยเรื่องต่างๆก็
ขับรถเหมือนกันด้วย
อืม
อืม
มีแจ๊สสีขาวกับฟอร์จูเนอร์สีดำเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ
สีเหมือนกัน
ก็เลยมีแบบมันมีอะไรบางอย่างที่ว่าเออเออ แล้วแต่ว่าเฟียสกับโอเนี่ยวันต่อมานางให้กินข้าวเลยนางนัดกินข้าว
เออ
โอ้โหชงเข้มเนาะ
นางชงเข้มนางชงเข้มอีกวันนึงก็คือนั่งกินข้าวกันสองคนมี
ได้เกม
เอาแต่เพอก็ไปกันไง
ฉันก็ไปฉันก็ไปนะวันนั้นเขาก็โอเคเขาก็ดูด
ได้
ซึ่งอ่าแสดงีอ่าแสดงว่าตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกพิเศษให้คะแนนเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าโอเคเราก็พร้อมที่จะรู้จักอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วในวันที่คุยในคืนนั้นนะก็คุยแล้วเป็นคนที่เข้าใจ
อืม
โลกเข้าใจชีวิตโตโตแล้วที่สามารถคุยรู้เรื่องครับไม่มีเกม
อืม
ไอ้เอาจริงๆความรักจริงๆไม่ต้องยากขนาดนั้นก็ได้
พี่เปิ้ลตรงไปตรงมา ใช่ค่ะ
แต่เราก็ สร้างโจทย์วัดวัดใจดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันต้องผ่านการผ่านโจทย์นี่วัดกันนิดหนึ่ง
วัดกันนิดหนึ่งวัดกันนิด
โจทย์วัดใจวันนั้นคืออะไรคะ
พูดคุยกันมาต่อมาสักอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะบอกว่ารถพี่จ๋าเข้าศูนย์นะเดี๋ยวตอนเย็นถึงจะได้รถอะไรเงี้ยจ๋าก็บอกเอารถทิ้งไว้ศูนย์เลย
อือฮึ
นี่
นี่
บอกเขาว่าไม่มีรถแต่วันเนี้ยต้องไปทำนู่นทำนี่ก็บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปรับพาไปกินข้าวส่งบ้านอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเออ
อ่า
ก็พึ่งได้ก็พึ่งได้เออ
ช่วยพึ่งพาได้พึ่งพาได้
ซึ่งพูดตรงๆนะแล้วแต่คนจะมองนะฮะจะเรียกว่าวัดใจก็ได้กับอีกอันหนึ่งก็คือเปิดโอกาส
เปิดโอกาส
อืม
ให้เราได้มีโอกาสศึกษากัน
ใช่ใช่ได้นั่งพูด
ใช่
บางทีบางเรื่องที่ไม่ต้องยากก็ไม่ควรต้องยาก
คุยได้อะไร จังหวะที่เจอกันนะทุกอย่างมันง่ายโตแล้วเป็นโสดทั้งคู่แล้วแป๊บเดียวก็คือก็คือคบกัน
ใช่
แต่พอเป็นแฟนกันก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันเพราะไลฟ์สไตล์บางอย่างไม่เหมือนกันเลย
ก็เหมือนแล้วก็ไม่เหมือน
นอกเหนือจากมีรถเหมือนกันสองคันแล้ว
ใช่ใช่
แล้วไม่มีอะไรเหมือนกันอีกเลย
เพื่อนว่าโดยมนุษย์ทั่วไปอ่ะไม่มีอะไรที่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกและในอนาคตมันก็จะมีเรื่องที่เหมือนและไม่เหมือนอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่นะวันนั้นน่ะก็คือจ๋าเป็นคนชอบเที่ยวคนเดียวพี่เปิ้ลน่ะเป็นคนติดแฟนจ๋าก็เลยบอกเขาก่อนเลยว่าพี่เปิ้ลต้องมีโอกาสต้องให้จ๋าไปเที่ยวคนเดียวนะจ๋าทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้เขาไม่เข้าใจ ทำไมน้องต้องเที่ยวคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ พี่พี่ก็ไม่เข้าใจ
พี่ก็ไม่เข้าใจใช่ไหม
เออเป็นพี่พี่ก็ไม่เข้าใจ
เนี่ยเห็นไหมพี่มีทีมอ่ะ
ไอ้เวลาเราเวลาเราอยู่คนเดียวเราก็อยากเที่ยวคนเดียวแต่เวลาเรามีแฟนเราก็อยากไปกับแฟนปะ
ก็อยากไปกับแฟนแต่ก็ยังอยากไปเที่ยวคนเดียวด้วย
อ๋อเพราะมันเป็นความฝันของเขาไว้ก่อนไงที่เมื่อกี้เขาพูดเนี่ยมันเป็นความฝันที่เขาอยาก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะทำ
ใช่เรายังอยากมีเวลาอยู่ส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยจ๋าเป็นคนแบบถ้าอยู่กับใครมากๆจ๋าหมดแรง
อ่าอ่า แสดงว่าเป็น
จ๋าต้อง
ต้องใช้
introvert
ใช้พลังใช้
energy อย่าง
introvert
พลัง
เงี้ยเหรอ
ชั้นแบบขั้นสุดเลย
เออต้องใช้พลัง
อ๋อเหรอ
อะค่ะต้องแบบเติมน้ำมันด้วยตัวเองอยู่คนเดียวนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่เปิ้ลก็ไม่เข้าใจแล้วจ๋าดันไปเที่ยวคนเดียวที่ไหนอเมริกาซึ่งเป็นดินแดนแฟนเก่าไอ้เจ้านี่ก็คือขี้หึง
อืม
ใช่ใช่ก็ต้องคิดก่อนแหละ
คิดแหละไปทำไม
เพราะว่าเพราะตอนนั้นความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ใช
ค่ะ
่
ใช่แล้วเราก็เป็นคนมีปม
ค่ะ อ่าเรื่องแฟนนอกใ
เรื่องนี้ไง
ใจเลยมีปมมา
จ
ก็เลยแบบว่า
ก่อนแต่ก็เลยรู้สึกว่าเออ เป็นว่าเป็นใครก็ต้องคิดเหมือนกันนะใน
ใช่
เออจริง
การที่แบบ ฮะ
ใช่ใช่
อ่ะคิดคิดคิด
ครับ
ไหมคะ
แน่นอน
ใช่
ๆเป็นพี่ก็
ใช่
คิดแน่นอน
จะงงว่าไปเที่ยวคนเดียวถึงขีดไหนล่ะหรือทำไมความสุขของเธอไม่เห็นมีฉันเข้าไปรวมเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าใช่ใช่
มันตั้งคำถามได้สารพัดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ซึ่งณ
ใช่
ใช่
วันนั้นน่ะเขาไม่ให้เราไป
อือฮึ
ด้วย หรือเขาไม่ชวนหรือเราไปไม่ได้
ก็บอกแค่ว่าน้องไปอเมริกานะ
สมมติพี่เป็นพี่เปิ้ลอย่างเงี้ยอ๋อเหรอเมื่อไหร่อ่ะไปด้วยดิ
ก็จะบอกว่าไม่ไม่ทริปนี้ขอไปคนเดียวเดี๋ยวทริปหน้าไปด้วยกันคือเป็นคนปากอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่นะอันอันอันนี้โอเคนะพี่
ค่ะ
แต่แต่
เข้าใจอยู่
เข้าใจเข้าใจ
แต่ที่นั่นมันเป็นบ้านแฟนเก่านะ
พี่ถามว่า
ใช่ไงหนูก็ตีกันอยู่
เออ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
ก็เขาก็จะห่วงใช่ใช่
อืม
ค่ะแต่
แต่ว่าบ้านแฟนเก่าอ่ะอยู่อีกฟากนึงนะหนูไปแอล
ไม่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 สนใจจ้ะนี่คือนี่คือประเทศอเมริกา
เอเนี่ยเนี่ย
อ่า
จ้า
เธอยังนั่ง
ใช่
ใช่ที่เขา
เครื่องบิน
ใช่ครับ
รวม
ไปได้เลย
ใช่
ไง
แค่ข้าม
ใช่
แต่
ฟากจะ
ใช่
เราอ่ะ
ยากอะไร
ใช่แต่บินหกชั่วโมงเลยนะ
แล้วพี่เปิ้ลได้พูดไหมถึงความ
พูด
หึงและความ
พูดพูดนะพูดแล้วเราก็ทะเลาะกัน
อืม
ก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะเรื่องนี้เลยทะเลาะกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดเหมือนกันที่ว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะว่าคือเราต้องต้องไว้ใจ
อืม
มันคือเกิดการคุยครับว่าการที่ไปเนี่ยเราจะไว้ใจได้ใช่ไหมเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นด้วยนะ
อ่
อืม
แล้วจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ด้วยงั้นเราก็ถอยออกเลยก็ได้
า ตอนนั้นยังเปราะบางในเรื่องของความ
อืม
ใช่
ใช่ใช่
สัมพันธ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ให้เวลาในแต่ละช่วงอะพิสูจน์เองเมื่อเมื่อตอนที่น้องไม่อยู่เนี่ยเราจะรู้สึกได้นะคนที่แบบว่าไปแล้วเนี่ยมีอะไรปิดบังมีน่าสงสัยหรือเปล่าแต่น้องไม่มี
ใช่
แต่ยุคนั้นน่ะรูปก็ยังส่งไม่ได้วิดีโอคอลก็ยังไม่เสถียรนะ
ไม่มีไม่มีไลน์
คนเราถ้าบอกว่ามีความนอกใจมันจะมีจุดที่โทรไม่ได้แต่ว่าในจุดนั้นก็รู้สึกว่า
ไม่มี
ไม่มีเราวัดได้เรารู้สึกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยจริงหรือไม่จริง
ถ้าวันนั้นจ๋าจ๋ายอมพี่เปิ้ลก็คือจะยอมสูญเสียความเป็นตัวเอง
อืม
ระยะยาวก็ไม่ดีกับจ๋าเหมือนกัน
มีความถี่ขนาดไหนคะการไปเที่ยวคนเดียว
อืม
เมื่อก่อนถี่เหมือนกันแบบไปเมกาไปฮ่องกงไปศรีพันวาไปอะไรเงี้ยจะไปทำงานด้วยอยากจะไปนั่งจะต้องนั่งเขียนบท
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมีเป็นแฟนกันแล้ว
คนเดียว เป็นแฟนกันแล้ว
อือฮึ
แล้วจนวันหนึ่งอ่ะจะไปศรีพันวานอนอยู่คนเดียวแล้วพี่เปิ้ลก็วิดีโอคอลมาแล้วเขาก็อยู่กับพ่อแม่จ๋าน้องชายจ๋าและหมาของจ๋า
อ๋อ
ไปอยู่กับครอบครัวเรา
ใช่อยู่กับครอบครัวเราแล้วจนใช่จนจ๋าก็เลยเกิดความรู้สึกว่าแล้วกูทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ
ใช่
อืม
พอไปเที่ยวด้วยกันทริปแรก
โอ้โหพี่จอด
อืม
ทำไมเอาไปเที่ยว
เกิดอะไรขึ้น
วิธีการเที่ยวครับต่างกัน
ค่ะค่ะ
นะ
ของเปิ้ลจะเที่ยวแบบไหนคะเปิ้ลชอบ
ของเปิ้ล
เขามอเตอร์ไซค์มาก่อนนะพี่อ้อยเขาก็จะแบบ
อ๋อ
ชายแท้ลุยๆไปอิตาลีทริปแรกที่ไปด้วยกัน
อืม อ๋อ
อ่ะมันก็ดู
ประเทศที่ใฝ่ฝัน
อ่ะมันก็ดูหรูหราแล้วก็เป็นโรแมนติกอยู่นะเมือง
เออเออเออ
เวนิส
ออกไปเวนิสโอ้สวยงาม
โอ้ก็ไฮโซ คอนโดล่าโอเปร่า
ร้องไห้แต่คืนแรกที่แตะพื้นเลยเราก็ความรู้สึกสาวแบบว่าใช้เงินแก้ปัญหาฉันต้องลงแล้วแบบนั่งเรือแท็กซี่ไปที่
อืม
อืมอืม
โรงแรมริมน้ำไม่นี่ลากกระเป๋าไปตามถนนที่เป็น
รถทัวร์
คุกขาม
หินหินขรุขระอยู่ไหนก็ไม่รู้ร้องไห้แล้วนะอันนั้นนะแบบกูเลิกแน่กลับไปกูเลิกมันเที่ยวไม่เหมือนกันอ่ะพี่อ่านมันไม่มีความสุขเราแบบฉันอยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่ได้แล้วพอไปถึงโรงแรมอ่ะสามชั้นห้องอยู่ชั้นสาม
<laughs> ใช่ใช่ อ่าอ่า ต้องขึ้นเอง
ไม่มีลิฟต์ไม่มีห้องน้ำในห้อง
อ๋อเหรอ
มันเป็นมันเป็นบ้าน
ก็น่ากลัว
บ้าน
เก่า
อีกแบบ
เก่า
เราก็อยากให้แบบว่าเป็นอยู่ในอิตาลี
เข้าใจเข้าใจ
แบบได้ได้อารมณ์จริง
เวนิสที่แบบ ใช่บ้านจริงๆออกมา
คือ เขาอะคือดีไซเนอร์เขาเป็นสายดีไซเนอร์เขาเป็นสายแบบ
อ่าอ่าอ่า
culture
อ่าอ่า
บูติก
โรงแรม เขา
culture culture
hotel culture หน่อยอะไรเงี้ย
พอเสร็จแล้วจะอธิบายเขาว่าพี่เปิ้ลจ๋า ทำงานกองถ่ายเนอะไว้พี่เปิ้ลมากับหนูพอเวลากองถ่ายที่เราต้องไปออกต่างจังหวัดเราต้องเป็นโรงแรมที่ถูกที่สุดอยู่แล้วชีวิตฉันในการทำงานสมบุกสมบันมากแล้วฉันต้องขนน้ำไปให้นักแสดงล้างหน้าเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำบาดาลอย่างเงี้ยเวลาเที่ยวฉันต้องการการปรนเปรอ
อ่ะ อ่าอ่า อยากเสพความสุข
ฉันต้องการเสพความสุข
คำอธิบายเนี่ยทำให้เข้าใจเลยเหมือนกันว่าเพราะอะไรน้องถึงอยากไปโรงแรมอีกแบบแบบนั้น
อ่า
คือจะไม่เคยเที่ยวแบบ culture boutique เราแบบ
<laughs>
เรา commercial มากพี่อ่านจนมาเจอเขาเขา unique มากตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างออกไป มันเป็นหมู่บ้านมันมีกลิ่นครัวซองมันมีอะไรแบบอุ้ย
อืม
มันมีสิ่งนี้ดี
ดีจังเลย
อืม
จังเลยเลิกแต่ตาบวมถึงเลยนะ
ร้องร้องไห้เหรอ
ร้องไห้ทั้งคืน
ร้องไห้โอ้โหจริงจังร้องไห้แบบทำไมไม่เป็นอย่างนี้
ทะเลาะทะเลาะเลยเหรอ
ทะเลาะ
ทะเลาะทะเลาะทะเลาะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้โหเธอเอาเรื่องนะเนี่ย
เอาเรื่องจะเอาเรื่องมาก่อนจะจะทุกวันนี้ก็เอาเรื่อง
<laughs> ไม่เราเข้าใจเลยอะแล้วเราเรามันจะเกิดความคาดหวังอันหนึ่งคือมาเที่ยวด้วยกันแล้วดันมานั่งเสียใจแล้วร้องไห้อะ
ใช
อืม
เราเองก็รู้สึกผิด่ว่าเฮ้ยเรามาเที่ยวทำไมเราต้องมานั่งทะเลาะกัน
ทำไม แล้วนี่คือทริปแรกด้วยกันเลย
ใช่
ไม่แล้วตอนตอนเขาร้องไห้ตอนนั้นเรารู้สึกผิดป่ะหรือเรารู้สึกเหมือนกันว่า
กูเลิกกับอีนี่แน่
สงสัยไป เออเขาบอกว่า
รู้สึกเหมือนกันก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน
อ๋อเหรอคิดเหมือนกันเหรอ
ใช่ก็คิดเหมือนกันเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันเรื่องรู้สึกว่าเราเล็กน้อยมากเลยนะ
อืม
ขอผ่านคืนนี้ไปได้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่ายังไงนะฮะจะเปลี่ยนโรงแรมก็ได้พอตอนเช้าออกมาเนี่ยมันก็เป็นอีกมูดหนึ่งเลยข้างล่างมีแบบคาเฟ่ข้างล่างมีอบขนมข้างล่างทุกอย่างสวยหมด
แล้วเขาก็ happy
ก็จบทุกอย่างก็จบพอเห็นแล้วก็จบ
แล้วเราก็ happy แล้วเราก็ปล่อยเขาพาเที่ยวหลังจากนั้นทั้งทริปนั้นก็คือดีทั้งหมด
อืม
แล้วมันก็เป็นการเที่ยวแบบใหม่ที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
และพอมันตื่นมาแล้วมันเห็นแบบนั้นแล้วอะ เราพูดอะไร
เออขอโทษไหม
เราต้องขอโทษด้วยอ่ะ
ยังไงนะ
ก็อย่างนั้นก็ควรจะหันไปขอโทษซะหน่อยว่าเออเมื่อคืน
เราก็แบบ อุ้ยครัวซองอร่อยจัง
รุนแรงไปหน่อย
เหรออ่ะก็ทำเป็นร่าเริงใส่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไปก็ไปก็เขาก็เราก็มันก็มีการพูดคุยโอเคไม่เป็นไรแล้วโอเคโอเคสนุกแล้วใช่ไหมอยากเปลี่ยนโรงแรมไหมอะไร
จริงๆการจริงๆพี่ว่าการทะเลาะกันมันคือให้เห็นความแตกต่างจริงๆเนาะ
ใช่เขาบอกถึงบอกว่าจะรู้ว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
อืม
เลย
แต่จริงนะจริง
ใช่ใช่ค่ะ
จริงพี่ภาพที่เห็นตั้งแต่ทริปแรกก็คือเขาว่าถือยกกระเป๋าเดินทางสองข้างเงี้ยเขาเดินขึ้นบันไดขึ้น
จริงมาก
อืมอืม
สะพานเราจะยังถ่ายรูปไว้อยู่เลยว่าแบบอ้าวโอเคเขาก็ดูแล
อืม ค่ะเป็นหนึ่งในความต่างความต่างอันต่อมาคือเรื่องความหึงหวงซึ่งตอนนั้นคุณเปิ้ลจะมีมากกว่าเยอะเพราะ
เป็นความ
อื
เป็นคนมีปมไงคนมีแผล
ม แค่ช่วงต้นนะครับไม่เคยถามคำถามตัวเองเหมือนกันจริงๆเราเป็นคนขี้หึงขี้หวงหรือเปล่าคำตอบก็ตัวเองว่ามันไม่ใช่
อืม
มันเกิดสภาวะที่มันต้องเป็นมันถึงเป็นอย่างนั้นแต่พอมาน้องอย่างเงี้ยเป็นแค่ช่วงต้นอย่างเดียวพอตอนเนี้ยก็ไม่มีความรู้สึกตรงนั้นหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่จะแต่ว่ามันแบบคนอยู่ด้วยกันศีลเสมอกันสำหรับเราศีลข้อนั้น
เหมือนกัน อืม
อืม
เรื่องใหญ่
ค่ะค่ะ
หมายถึงแบบเราไม่รับเรื่องนี้เรื่องของการนอกใจอะไร
นอกใจ
แต่
ไม่เอา
อืม
อะไร
แต่ถ้าตอนนั้นบอกว่ามันเป็นแค่ช่วงสั้นนะครับเราก็หึงเขาแม้แต่กับเพื่อนเรานะ
เออใช่เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นถ่ายรูปกับพี่โจโจยบอยที่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยไอ้เปิ้ลก็แบบ
เอากับเพื่อนเรา ทำไมนะ อ๋อเปิ้ลว่ามันเป็นความความพอดีระดับไหนในการที่เราจะอยู่กับใครมากกว่า
เออเออ เขาจะแบบทำไมต้องชิดขนาดนั้น
เออ เราเองจะรู้สึกเองนะว่าการที่เราสมมติมีมีนักแสดงหรือใครแล้วแต่เนี่ยเปิ้ลจะมีจุดที่ว่าเปิ้ลจะไม่ก้าวข้ามไปใกล้อย่างนั้นมันมันทำมันไม่
อืมอืมอืม
อ่า
ควร
ใช่
อ่า
เออหรือว่ากับกับเพื่อนผู้ชายหรือว่า
ใช่เขาจะมี เขาจะเป็นอย่างนี้
เราก็รู้สึกเหมือนกันว่าสมมติผู้หญิงเนี่ยการที่ไปก้าวใกล้หรือจะอย่างเงี้ยมันก็ประมาณนึง
อืม
อืม
แล้วคงเป็นความคาดหวังว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยในผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อืม
การที่บางทีเราไม่รู้เขาคิดอะไรไม่อะไรบ้างการที่เราทำอย่างนั้นน่ะมันมีอาจจุดประกายคนบางคนได้ว่าเฮ้ยเขาก็คิดอย่างนี้หรือเปล่านะเท่านั้น
อืม อืม
อืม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 
เอง เออแต่พอถ้าเกิดว่าในระยะ
สายละเอียดอะ
ต่อไปเข้าใจก็จะเข้าใจหลังหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีเรื่องประเด็นแบบว่าที่ต้องคุยเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่าบางทีแล้วเนี่ยการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้พูดว่ารอยสักก็เป็นส่วนหนึ่งที่เคยเป็นปัญหาในชีวิตคู่ วันที่สูญเสียคุณพ่อไปตอนนั้นเราถึงขั้นบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ควรค่าที่จะต้องมีความสุข
พ่อตายอ่ะหัวเราะได้ไหมอ่ะมีความสุขได้ไหมอ่ะ
เขาพังขนาดไหนคะ
มันรู้สึกว่ามันแตกสลายไปหมด
อืม
จ๋ากองอยู่กับพื้นเลยแบบ ร้องไห้แบบหยุดไม่ได้อ่ะพัง
ถึงขั้นว่าตัวเองไปแตะซึมเศร้าเลย
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก